โอบะจังส่งของมาให้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำดีๆระวังโดนมือ
three two one จ้าจัง
จ้า มีอะไรเนาะ
โอ้แล้วก็ mini tomato
อืม mini tomato
แล้วก็ส้ม
ส้ม มีจูดไหมคะ
มีค่ะ แล้วก็
มีช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
<laughs> ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์
แล้วก็
โอบะจังส่งผักมาให้ ส่งกะหล่ำมาให้
เด็กๆแล้วก็ว้าว อาราเรบาต้า
<laughs> อาราเดบัตตาของโปรด
แล้วก็ กะหล่ำประกาศดองเหรอ
อ๋ออันนี้เออ ผักกาดขาวดองค่ะ ส่งมาให้ป๊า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 ชอบ อืม
แล้วก็จากาบาทา
ขนมหนู
แล้วก็
นี่แหละจริงๆเขาตั้งใจส่งอันนี้มาให้ลูกชายเขาเนี่ย ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ทำไม
เอ๊ะส่งมาให้หน
ส่งมาให้หนูก็ป๊าป๊าอยากกินนี้ป๊าป๊าจังส่งนี้มาให้เนี่ย
ู แล้วก็อันนี้ซุป
มีซุปเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคหมดยัง
ยัง แล้วก็พอสุดท้ายแล้วค่ะ น้ำส้ม บ๊ายบาย